สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับรายการโม้ข่าวฉาวเทือนในช่วงที่สองช่วงนี้ช่วงระเบียงใต้นะครับพี่น้องยังอยู่กับ ท่านนี้โทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ภาคใต้ด้วย NBT South นะครับ รับชมได้ทั่วโลกเข้าที่ Facebook Fanpage NBT South นะครับ ระเบียงใต้วันนี้คุยกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าอบจนครศรีธรรมราชนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่อบจทำขึ้น ซึ่งนี่เป็นประโยชน์อยากให้พี่น้องได้รู้จากข้อมูลตรงชัดเจนได้บอกต่อกันได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ ยังคงต้องติดตามสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชกันนะครับ ในส่วนของอบจนครศรีธรรมราชนะครับท่านมนูญศิริธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครศรีธรรมราชก็ได้มุ่งมั่นเต็มที่นะครับมอบหมายทุกภารกิจให้ทุก กองทุกหน่วยงานของอบจดังใจตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เดี๋ยวทุกคนต้องปลอดภัยจากโรคระบาดกันนะครับแล้วก็ไปช่วยเหลือพี่น้องแต่ละพื้นที่กัน วันนี้มอบหมายพี่ตูคุณจตุรงค์กุลพรหมหัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์ในนามโฆษกอบจนครมาพูดคุยเช่นเดิมครับพี่ตูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จีนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราก็ยังรักษามาตรการอย่างเคร่งครัด
ครับอะไรบ้างครับมาตรการ
นะครับ นั่งกันห่างๆอยู่กันห่างๆนะครับปืนสองเมตรนี้เป็นมาตรการสำคัญ
อ่าห้างเลยห้างเลยอ่าห้าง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  ครับ
ระยะห่างทางสังคมนะครับใส่หน้ากากอนามัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับนี่คือวิธีการที่ถูกต้องที่จะป้องกันควบคุม ให้เราปลอดพ้นจากโควิด สิบเก้า
ครับเมื่อกี้ปีเปิลล้างมือแล้วเดี๋ยว
และตั้ง ล้างมือแล้วมามาสักครู่นี้ก็ล้างมือต่างเจลนะครับหนองไม่บริการให้เต็มที่นะครับเราเป็น
อืม
ตอนนี้ก็ในทางด้านสื่อสารมวลชนเราก็เหมือนกับบุคคลสาธารณะนะครับจะเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนให้กับทุกคนได้เห็นว่า
ครับ อืม
วิธีการที่เราทำให้เป็นต้นแบบของพี่น้องประชาชนทุกคน
ครับเดี๋ยวหน้ากากล้นมาแล้ว
นะครับ หน้ากากเรือมรถเหล่านี้จริงๆผมทำผิดนะครับพี่จีนทำผิดที่เรามือมาจับหน้ากากจริงๆเราต้องไม่มาจับหน้ากากนะครับวิธีการที่ถูกต้อง
อ๋อ อืม ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้พี่จีนบอกเรื่องราวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านมนูญศิริธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครศรีธรรมราช
ครับ
ตอนนี้ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาของบจนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เวลาของ เฉพาะบจแล้วนะครับเป็นเรื่องราวโดยเฉพาะโฟกัสมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเรื่องราวของทางจังหวัดที่เราได้ร่วมมือในการเฝ้าระวังควบคุมของโรคระบาดโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า นะครับซึ่งนครศรีธรรมราชวันนี้เหตุการณ์สถานการณ์ทุกอย่างก็เป็นไปตาม
ครับ
การสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยอย่าตื่นตระหนกนะครับข้ออย่างเดียวว่าอย่าตกใจอย่าตื่นตระหนกแต่ก็ยังมาอยู่อยู่ในความไม่ประมาท
อืม ตกใจ ได้แต่อย่าเกินเหตุ ถ้าภาษาตาย
ครับ
ภาษาคนคอนคืออย่าวาบ
อย่าว่า
เข้าใจไหมพี่ทุกคนสุราษฎร์
<laughs> พอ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 ดูเรื่องพอจะได้ครับ
วาบคือ มันมันตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกอะ
อย่า อย่ารุบรับอย่าว้าวว้าวเหมือนทาหนองไม่นี่คือว้าวว้าวมีอะไรรุบรับหมดมีอะไร
อ่า <laughs> คือตกใจได้แต่ว่ามันยังสามารถป้องกันยังดูแลตัวเองได้นะครับสิ่งที่น่าห่วงมากว่านั้นก็คือหลังจากโรคมันซาไปทุกทุกอย่างมันมีขึ้นสูงสุดมันต้องมีตกลงอยู่แล้ว
<laughs> ครับ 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 ครับ
เพียงแต่ว่าเรารอเวลาจะจะจบตอนไหนท่านอย่าบอกว่าเอ้ยโรคนี้จะเป็นอยู่นาน
ครับ อืม
มันมีวันจบนะครับ
ครับ
มันเป็นสิ่งธรรมชาติจะมีสูงสุดเดี๋ยวมันตกลงตกลงมา
ครับ
แต่มาว่านั่นก็คือเรื่องของการเยียวยาการฟื้นฟูต่างๆท่านก็ติดตามข่าวสารของรัฐบาลให้ใกล้ชิดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มันมีปัญหามั่งพอเป็นโรคอุบัติไหมสิ่งที่ไม่เคยเกิดเกิดขึ้นในบ้านเรามันก็เป็นเรื่องไม่มัดสำหรับทุกคน
และ ครับ
รัฐบาลเองก็เรื่องไม่การเยียวยาการช่วยเหลือก็ต้องว่ากันไปอะไรตกหล่นไปผมเชื่อว่ารัฐเขาดูอยู่เขาฟังอยู่
อืมครับ ครับ ครับและตอนนี้ไม่ใช่ว่าเราเป็นรายการสื่อของรัฐของ
อ่า
กรมประชาสัมพันธ์ของอบจของจังหวัดเลยซึ่งจะมาพูดแต่สื่อของรัฐนะครับแต่ว่านี่เป็น ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะครับที่ทุกคนจะต้อง ติดตามและก็รับรู้ข่าวสารที่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะยึดหลักสื่อของรัฐก่อนนะครับหลักใหญ่สูงสุดก็คือจากศูนย์โควิดนะครับ
ครับ ครับ
ที่มีการ ถ่ายทอดข้อมูลประจำวันนะครับพี่น้องประชาชนนะครับและพวกเรา สื่อต่างๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นสททสวท
ครับ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับเครือข่ายของท้องถิ่นเช่นอบจเทศบาลเหล่านี้นะครับก็จะนำมาเป็นลูกข่ายในการถ่ายทอดกันต่อไป
ครับ
นะครับให้ทุกคนได้ติดตามข่าวสารที่ถูกต้องวัน
อบจนครทำเป็นเป็นเชิงอินโฟกราฟิกนะเดี๋ยวทีมงานขึ้นดูมีป้ายนี่ทำเป็นป้ายกันไหมครับ
ครับ ครับ ครับก็ทำเป็นป้ายประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์ให้ครับพี่น้องประชาชนทั่วทั้งจังหวัดเลยครับให้
อ่า ครับ อืม
เป็นการสรุปห้ามาตรการสำคัญนะครับเป็นการสรุปห้ามาตรการสำคัญที่เป็นแนวทางที่ถูกต้องในการป้องกันควบคุมยับยั้งเฝ้าระวังของโรคติดต่อโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือ
ทุกคน
ไม่ไหวหน้าใครทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย
ครับ ครับ
แน่ใจคำนี้นะไปตลาดออกจากบ้านไป
ครับ
อ่าก็ต้องเส้นคนสวมหน้ากากอนามัยนี่อบจสนับสนุนเรื่องนี้ต้องให้ทำนะ
ครับ ครับ อยู่ห่างกันสองเมตรนะครับเมื่อพุ่งพุ่งไปจีนตรงนี้ก็สองเมตร
ครับ อ่าเขาเรียก social distancing นะภาษาอังกฤษนะนะ
นะครับไปทางใน นะครับ อยู่อยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเพื่อป้องกันระงับการ แพร่เชื้อนะครับป้องกันการไปรับเชื้อจากภายนอกนะครับการหากว่าพบผู้ป่วยมีไข้ไอจามนะครับให้แจ้งอสมที่พื้นที่แจ้งรพสตหรือว่าอนามัยในพื้นที่ทันทีนะครับหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรก็ได้ครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตเจ้าหน้าที่ข้าราชการในพื้นที่นะครับเพื่อให้เข้าได้
ครับ อืม ครับ
ไปแจ้ง
ครับ
ให้ข่าวเผื่อข่าวรับการรักษารับการกักตัวต่อไป
อืม
นะครับที่สำคัญขณะนี้นะครับตอนนี้ก็น่าจะเริ่มลังไล่มาแล้วนะครับมาจากถ้าพบผู้คนที่มาจากต่างประเทศหรือว่าจากจังหวัดเสี่ยงต่างๆพื้นที่เสี่ยงนะครับตอนนี้ไม่ว่าอย่างเช่นว่า
ครับ อืม
มาจากจังหวัดที่มีปริมาณจำนวนมากนะครับ
อืม
ก็ให้ แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อจะได้นำไป ดูแลนะครับ
ครับ
ถ้าใช้คำว่ากักกันกักตัวบางทีอาจจะนึกตกใจ
แลอึดอัดนะ
<laughs> แล้วเมื่อไปทุกครั้ง
เออ
นะครับแต่ตอนนี้ก็คือการเข้าไปดูแลอย่างทุกวิธีการนะครับ
คือกักตัวเองในพื้นที่นครนี้มาตรการของจังหวัดเขามีสถานที่ไว้ให้ที่
ครับ ครับตอนนี้
ศูนย์สาธารณสุขหมุนท่านภาคใต้ที่ที่นนพัฒนาการกูขว้าง
ครับ ครับ ตอนนี้มีสถานที่เตรียมไว้สองแห่งแล้วครับสะดวกสบายแล้วก็เป็นศูนย์ที่จะ
อ่า
ดูแลนะครับพาไปดูแลอยู่ด้วยกันแต่ว่าห้างกันจะมีห้องได้เฉพาะมีการดูแลมีอาหารการกินได้พร้อมนะครับมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ปกครองดูแลนะครับก็จะมีสองแห่งแล้วขณะนี้ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
อืมฮึ อืมอืม ครับ ครับที่ที่ไหนกันไม่รู้ครับ
ในอันแรกที่ ตอนนี้ก็มีผู้อยู่อยู่แล้วก็คือที่เมื่อที่พี่จีนบอกก็คือศูนย์สาธารณสุขมูลท่าน
อ่า
นะครับอีกแห่งหนึ่งก็คือ
อยู่หลังโรงพยาบาลมหาราชอ่าอ่าครับ
โรงพยาบาลมหาราชนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือที่ ศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์พัฒนาของกรมพัฒนาชุมชน นะครับที่ทุ่งสงเขตแปด
อืม อ๋อครับครับ
นะครับก็
ตรงข้ามเนี่ยเทคนิคตรงส่งเลยนะ
ตรงข้ามกับเส้นทุ่งสงนะครับตรงนั้นครับตรงนั้นก็รองรับได้ประมาณสี่สิบคน
ไกลๆสวทตรงส่งอืม
นะครับซึ่งซึ่งโดยการประสานงานของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านสมพงษ์มากมณีนะครับตอนนี้นครเตรียมไว้สองแห่งแล้ว
อืม คือ ถ้าท่านแจ้งทางราชการก็จะไปกักตัวที่ตรงนั้นเว้นแต่ว่าท่านว่าท่านสามารถดูแลตัวเองได้
ครับ
นี่นี่นี่บอกบอกเขาได้ไหมว่าถ้าอยากจะกักเองที่บ้านเนี่ย
ถ้าในในส่วนแข่งเตรียมสถานที่ไว้สองแห่งนี้ก็คือก็คือกลุ่มเสี่ยงนะครับนี่คือกลุ่ม
อ๋อเตเน้นภาพชัดจะมาจากต่างประเทศนะ
นี่คือกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่เป็นคนนครศรีธรรมราชกลับมาบ้านนะครับหรือว่าจะมาจากจังหวัดที่มีพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
อืม ครับครับ นี่คือกักตัวโดยรัฐจัดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ท่านต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขท่านคงจำได้ก็นี่ที่มาจากในวันก่อนที่ออกจากสุวรรณภูมิแล้วกลับมาบ้าน
ครับ ครับ ครับ
เขาต้องไปกักตัวที่ที่สัตหีบที่ชลบุรี
ครับ ครับ
นี่แบบเดียวกัน
นี่แบบเดียวกันนะครับ
อ่าต้องต้องต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้
ครับ และขณะนี้ที่นครศรีธรรมราชเพิ่มมาอีกแห่งหนึ่งก็คือ ที่ตรงสูงนั้นเพราะว่าเคสของอำเภอบางขันนะครับอำเภอบางขันก็จะมีเกิดกลุ่มเสี่ยงนะครับเกิดกลุ่มเสี่ยงรวมแล้วประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับหกสิบถึงเจ็ดสิบคนนะครับกลุ่มกลุ่มเสี่ยงนี้ก็
โอ้ใช่ครับ อืม ครับ
นอกจากจะเป็นบุคคลในครอบครัวหรือว่าผู้ตามทามทำลามที่ไอ้ทำทำลายที่ใกล้ชิด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็รวมทั้งเจ้าหน้าที่ เจ้าที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลบางขันโรงพยาบาลทุ่งสงที่
อืม
มีประวัติวันในช่วงแรกที่ได้สัมผัสกับผู้ป่วย
เจ้าที่ มูลนิธิกู้ภัยกันที่ไปช่วยคุณลุงเวท
<laughs> อ่าใช่ครับนั่นแหละครับ ครับ
จากบางขั้นส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ก็เขาไม่ทราบว่าป่วยโรคไรเขาไปช่วยอันนี้ก็เป็นเป็นการตั้งข้อสังเกตในการช่วยเหลือคนต่อไปถ้าเกิดเจอไข้ค่ายไม่สบาย
ครับนั่นแหละครับ ครับ ครับ
พลเมืองดี จิตอาสามูลนิธิกู้ภัยต่างๆต้อง
อืม ครับ ครับ
safety ตัวเองให้มาก
กลุ่มนี้แหละครับที่เรียกว่ากลุ่มเสี่ยงและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านสุริพัฒน์ปัดกุลก็ให้ได้
อืม
ได้ บอกเล่าในในที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วว่า ให้ข้อให้มีทัศนคติที่ดีต่อกลุ่มเสี่ยงและก็ผู้ป่วยด้วย
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าผู้ป่วยโรคโควิดเขา อย่าอย่าอย่าพยายามแชร์ข่าวหรือว่าบอกเล่าในนามในทางว่ารังเกียจ
อืม
ทางตัวเขาเองทางครอบครัวนะครับ
เขาไม่อยากเป็นหรอกแต่ก็ไม่รู้มันเป็นแล้วตอนหลักซะ
อืมครับ <laughs> ครับ
พี่ตู้มีภาพที่พี่ตู้ลงพื้นที่เดี๋ยวพี่น้องให้แลกกันพี่ตู้ได้บรรยายว่าไปไหนมั้งนี่ไปนี่ไปหมาว่าผมแต่ละวันนะไปคือไปจ็อบนี่ไปทัวร์หมด
ครับ ครับ <laughs> ก็เป็นหน้าที่หลักหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านมนูญศรีธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับและการอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับและอำนาจหน้าที่ของศูนย์
อืม
โควิดของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนอกจากในเรื่องของการออกมาตรการควบคุมแล้วหน้าที่สำคัญตอนนี้ก็คือการสื่อสารออกไปรณรงค์กับพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
นะครับและก็ในพื้นที่นะครับโดยอบจ.ได้จัดหน่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับให้ให้ความรู้ให้คำแนะนำกับประชาชนในพื้นที่ภาพนี้เป็นภาพที่ตลาดที่อำเภอเชียรใหญ่นะครับตลาดโซเรยา
อืม
นะครับโดยท่านนายอำเภอทำท่านท่านนายอำเภอเชียรใหญ่
ครับ
ท่านกิติพงศ์รองเดชนะครับพร้อมกับอสม
อืม
ทางอำเภอก็ได้มารวมกันรณรงค์ในตลาดนัดนี้ด้วยนะครับและก็ไปดูแลมาตรการ บอกกล่าวพี่น้องประชาชนว่าให้ระมัดระวังนะครับก็เห็นแล้วว่าในพื้นที่ตามพื้นบ้านทุกแห่ง ประชาชนระมัดระวังอย่างดี
ปิดหน้ากากนะอ่า
นะครับทางผู้ซื้อผู้ขายในตลาดนี่มีการปิดหน้ากาก สวมหน้ากากอนามัยเมื่อสักครู่นี้จะมีภาพเด็กๆนะครับเขายัง ที่เป็นลูกหลานของผู้พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องมาอยู่กับพ่อแม่ตลอดในระหว่างการขายนี่ก็ได้รับการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างดี
อืม ครับอ่า
นะครับ เมื่อวานมีข้อกำหนดมามีข้อให้คำแนะนำมาประการหนึ่งครับพี่จีน
ครับ
ท่านผู้ชมครับว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบ นะครับเด็กลูกหลานของพี่น้องที่อายุต่ำกว่าสองขวบอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าการหายใจจะอึดอัดและเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าเด็กหายใจออกไม่ออกนะครับแต่ว่าเวลาถ้าพาออกนอกบ้านให้อุ้มไว้นะครับอุ้มไว้แล้วก็เอาหน้าพยายามเอาหน้าแนบหน้าอกข้อตัวของของแม่ของพ่อหรือผู้อุ้มไว้
อืม เอา อืม แนบ อืม
นะครับ
คือ พยายามให้มีพื้นที่ออกข้างนอกให้น้อยที่สุด
ครับ
คือ หันหน้ามาหาออกก็ได้นะ
ครับ
อ่าพอการการหายใจเด็กมันก็ไม่ไม่ได้กว้างไม่ได้มาก
ครับแต่ว่าถ้าเด็กที่อายุเกินกว่าสองขวบนะครับก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยแต่ว่าให้ระมัดระวังให้ให้ดูแลดีนะครับเดี๋ยวไอ้กลัวเด็กจะหายใจไม่ออกนะครับแต่ใส่เฉพาะเด็กก็ใส่เฉพาะเวลาออกในพื้นที่ชุมชนได้ต่างๆนะครับ
อืม ก็กลุ่มเสี่ยงก็ยิ่งไปเด็กๆทารกแล้วคนสูงวัยหรือคนมีผู้ป่วยประจำตัวนี่คือกลุ่มเสี่ยง
ครับ ครับ ครับ
แต่กลุ่มอื่นก็ติดได้หมดไม่ใช่ว่าเราแข็งแรงแบบนี้จะไม่ใช่แต่ว่า
ครับ อืม
เขา safety ปกป้องตามมาตรการที่เขากำหนดเอาไว้
ครับและทีม
มีนั่นกันมีตัวเด็กทารกที่เขาห้ามปิด มันเป็นเชิง เอ่อก็เรียกอะไรนะ เอ่อ
ไอ้ตัวแค่เป็นเป็นเป็นพลาสติกหน้ากากไหมครับเออใช่ใช่เมื่อครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเด็กเขาเขาจะ
อ่าใช่ครับอันนั้นหายใจไม่ออกนะอ่าไม่ได้เหมือนกัน
เด็กเขาการ ปฏิกิริยาเขาจะไม่เหมือนเรานะครับเดี๋ยวเขาจะมีความงงแล้วถ้าเกิดเด็กหายใจไม่ออกเราก็ไม่รู้
อ่าอ่า ครับผู้ปกครองพ่อแม่ศึกษากันเองนะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับทักษะแต่ละครอบครัวแต่ละคน
ถ้ามัน ครับ ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเราอยู่ที่บ้านไม่ติดเลยไม่ใช่
ครับ
ก็ต้องศึกษาว่าจะควรอยู่เป็นเพื่อให้ปลอดภัยบอกเราไม่ไปก็จริงแต่เกิดคนก็มาธุระที่บ้านก็มาขายของไปรษณีย์มาส่งคนส่งมาส่งซึ่งซึ่งซึ่งแต่ละคนที่มาเนี่ยเขาไปไหนไม่รู้มันไปโตมาผมเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
นิดรู้จักกันจริง <laughs> รู้จักกันมากมายจริงแต่ว่าเราไม่รู้แต่ว่าร่วมมือขึ้นมีตัวไปสัมผัสอะไรมามากมาย
ครับ แต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าไม่น่าห่วงแต่ถ้าเมื่อคืนน่าห่วงว่าผมไปได้มั่ง
<laughs> เอาเรื่องโควิดมีเรื่องนี้เรื่องเรื่องไฟแรง
เอาละครับ ครับ
นี่ลืมไม่ได้นะไม่ใช่ว่ากลัวโควิดไม่มีน้ำใช้
ครับนี่ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญนะครับที่เป็นภาวะที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เห็นแล้วว่าที่นครศรีธรรมราชก็เริ่มมีฝนตกมาบ้างแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ปรากฏว่า
ครับ อืม
สามสี่ห้า เดือนที่ภาวะแล้งและก็เริ่มขาดน้ำนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่
ครับ
จุดเร่งด่วนที่ตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ตลอดสัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ประมาณประมาณสิบวันแล้วติดต่อแล้วที่อบจ.ได้เข้าไป ดำเนินการ รวมกับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับโดยการประปาส่วนภูมิภาคได้
ครับ
สนับสนุนในเรื่องของน้ำประปานะครับโดยไปเอามาจากที่การประปาที่นาพลูศูนย์ราชการนาซ่าน
อืม ครับ
ตำบลนาพลูจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็นำรถบรรทุกอบจ.พร้อมเจ้าหน้าที่เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดนะครับไป นำน้ำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของชุมชนในตำบลร่อนพิบูลอำเภอร่อนพิบูลนะครับตอนนี้ประมาณสองแสนลิตรแล้ว นะครับตอนนี้จุดหนึ่งวันหนึ่งประมาณ วันหนึ่งประมาณสามสิบกว่าจุดนี้คำว่าจุดก็คือแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนนี่แหละครับบางคนก็กำลังล้างจานบางคนก็ร้านค้ากำลังล้างจานเราก็พาไปนี่คือหนึ่งจุดนะครับ
อืม อืม สังเกตภาชนะของพี่น้อง <laughs> ยังยังไม่ยังไม่แบบเป็นกิจลักษณะนะ
ครับครับ
พี่น้องใช้โคมใช้ทั้งเล็กๆผมไม่รู้ว่าเออพอถึงวิกฤตจริงๆมันต้องใช้ภาชนะอะไรมั่งพากันนะครับว่าเออเราต้องเตรียมพร้อมเอาไว้นี่ก็ดีนะครับยังมีให้รองรับ
ครับ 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 เดี๋ยว ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของอำเภอร่อนพิบูลอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ไปแจ้งล่วงหน้าได้เตรียมภาชนะใหญ่ๆไว้ไอ้ก็ใส่ได้ครับน้ำ
อืม ทั้งเยอะๆนะ
น้ำประปาจาก
โอ้มีไหมเดี๋ยวนี้โอ้ไม่มีนะ
โอ่งให้โอ่งหรือให้เมื่อกันไหมครับโอ่งกับให้
<laughs> ให้มันใส่ได้แค่ไหนนิดเดียวเองให้มันเรียกว่าโอ่งปีตูนเด็กในเมืองลำบากจริง
ครับครับ <laughs> นี่แหละครับได้เตรียมภาชนะไว้นะครับ
เอ่อกำลังเตรียมใช่ไหม นิพันธ์ช่องทางไหนครับถึงอบจจะไปแจกได้
โทรศัพท์มาได้เลยครับหมายเลขศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง สี่ เก้า สี่ เก้า นะครับศูนย์ เจ็ดห้า
อ๋อ
เก้า สอง สี่ เก้า สี่ เก้า แล้วก็ตอนนี้มีจุดที่รองข้อมาเพิ่มอีกอำเภอแล้วก็คือที่ชะว่าง
ครับ
นะครับอำเภอชะว่างก็มีภาวะการขาดน้ำ มานานพอสมควรแล้วนะครับ
นี่อบจต้องไปใจชำระค่าน้ำให้
ไม่ไม่ไม่ต้องกับเป็นการบูรณาการรวมกันนะครับระหว่างการประปาส่วนภูมิภาคกับอบจนครศรีธรรมราชและก็อีกหลายหน่วยงานที่สนับสนุนรถบรรทุกน้ำ
ก็ปอพ่อไหมไปปะปา อ๋อ ครับ
นะครับก็มี โดยใช้น้ำประปาของการประปาทั้งหมดนะครับที่จะไปแจกจ่ายกันให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่
อ๋อ แต่ คอย <coughs> คอยรวมตัวกันได้หลายๆบานนะ
ครับก็ก็พอไปถึงก็แจกหลายตามบ้านตามถนนสายถนนเลยครับ
ต้องแจ้งต้องแจ้งไปน้องก่อนเลยไปตัวอืม
ครับครับก็ก็จะมีเจ้าที่ของประปาไปแจ้งไว้ล่วงหน้านะครับไว้เตรียมภาชนะและก็เตรียม
อืม อืม
ข้องที่จะรองรับน้ำไว้ได้
ครับอืม
นะครับ ก็เป็นภาวะภัยแล้งที่ควบคู่ไปกับโควิด
อืม
ในบ้านเราขณะนี้นะครับให้พี่น้องให้ความมั่นใจนะครับว่าทุกหน่วยงานขณะนี้นะครับยอดมาที่โควิดว่าทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านสิริพัฒน์ปัตกุลทุกหน่วยงานนะครับสาธารณสุขจังหวัด เรื่องราวของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจึงจะมีทุกหน่วยงานอยู่หลายหน่วยงานอยู่เช่นอบจนครศรีธรรมราชอยู่ด้วยนะครับก็จะได้
ครับ
รวมกันเต็มที่นะครับขณะนี้เพื่อจะรวมกับพี่น้องประชาชนในการต่อสู้โควิดไปด้วยกัน
ครับ
ครับและก็เรื่องภัยแล้งนะครับว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานก็ได้ออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้คอยติดตามรับฟังข่าวสารและก็หากฝากมีภาวะที่
อืม
เร่งด่วนตรงไหนนะครับในส่วนของอบจนครศรีธรรมราชก็แจ้งมาได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์
อืม
ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง สี่ เก้า สี่ เก้า
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ห้างสรรพสินค้าในนครศรีธรรมราชอย่างเซ็นทรัลพลาซ่านี่เปิด
ครับ
อ่าหลังจากปิดไปบันประมาณครึ่งเดือนก็เปิด
ครับ
เปิดแล้วแต่ว่าอยู่ภายใต้มาตรการที่กรรมการโรคติดต่อจังหวัดเปิดไปตรวจนะว่าทำหนึ่งสองสามสี่ได้มั้ง
อืม ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของเทสโก้โลตัสนี่ก็ปิดอ่าปิดจนถึงสิ้นเดือนสลับกันไปนะครับอ่า
ครับ อืมครับ ตอนนี้พี่จีนผมยาวผมผมก็เริ่มผมยาวแล้วนะครับร้านตัดผมร้านเสริมสวย
ออนนี่หลังจากผมก็ยังปิดอยู่นะ
ครับก็ยังปิดอยู่นะครับจนถึง
อืม
ของนครศรีธรรมราชและก็ตอนนี้ทุกจังหวัดนะครับทุกจังหวัดในประเทศไทยก็จะอาศัย เวลาตามเคอร์ฟิวนะครับ
อ๋อนี้อันนี้ยำมิดยำพี่ตัว
ยามวิทยามวิทนะครับ
ยังมีคนทำผิดถูกว่านี้ข้าวออกมา
<laughs> ก็คือ
สี่ทุ่มถึงตีสี่ห้ามออกจากบ้าน
ครับ ถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้ของเคอร์ฟิวนะครับส่วน
ครับ
ศูนย์โควิดของประเทศเขาจะ
อืม
ต่อเวลาหรือรัฐบาลจะต่อและคณะในการนั้นไว้แค่อีกที
ครับ
นะครับแต่ขณะนี้ก็ ทุกอย่างตามเวลาเคอร์ฟิวนะครับเดี๋ยวเวลาให้พี่น้องถ้าว่าจำไม่ได้ว่าร้านตัดผมเสริมสวยปิดถึงวันไหน
อืม
อ่าจุดเสี่ยงสถานบันเทิงต่างๆปิดวันไหนให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมจำเวลาของเคอร์ฟิวเวลาเวลาของเคอร์ฟิววันรอตามนั้นเลยครับ
สามสิบเมษายนนะ
สามสิบเมษายนนะครับ
อ่าจะต่อจะขยายเพื่อเราบอกไม่ได้นะ
ยังบอกไม่ได้นะครับ
ดูกับสถานการณ์ นอกจากเคอร์ฟิวสี่ทุ่มถึงตีสี่แล้วนะครับยังมีเรื่องของบางจังหวัดที่เขาเขาล็อกดาวน์เขาปิดจังหวัด
ครับ
ปิดจังหวัดที่ว่านี่ก็คือห้ามคนเคลื่อนย้ายตัวเองเข้าออกจังหวัดนั้น
อืมการเดินทาง
เว้นแต่ว่าบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่ตามประกาศเอาไว้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์หรือว่าพี่น้องถ้าจำเป็นจริงๆ
ครับ หรือว่า มีความจำเป็นผู้ป่วยต่างๆนะครับพ่อแม่ป่วยต้องรีบไปโรงพยาบาลต่างๆก็จำเป็นก็อธิบายได้นะครับ
อืม อืม อธิบายได้ให้ให้ได้พ้นได้ นะครับ
อืมแต่ถ้า
นี่ก็สำคัญนี่เขาเขาเขารุนแรงว่าจังหวัดบ้านเรานะนครนะบางจังหวัดมันภูเก็ตนี่ก็ปิด
ครับ ครับ
ปิดแล้วก็บางอำเภอบางตำบลก็ปิด
ครับ
แต่ที่นครศรีธรรมราชที่มีปิดบางหมู่บ้านที่อำเภอบางขัน
ครับ
ที่มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้ออยู่นี่ก็ระวังกัน
อืมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ถือว่า สิ่งสำคัญนะครับก็คือกำลังใจให้โดยเฉพาะผู้ป่วยและก็ครอบครัวโดยเฉพาะที่อำเภอบางขันนะครับอย่าไปตื่นตระหนกอย่าตกใจอย่าประมาทนะครับผู้ที่ได้รับเชื้อจากคุณลุงเวทก็เฉพาะแต่ในครอบครัวผู้ใกล้ชิดนะครับภรรยาและก็ลูกหลานของคุณลุงเวทนะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการรักษาที่ถูกต้องที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้ที่ยังไม่ได้รับเชื้อแต่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
อืม ครับ อืม อืม อืม
เป็นผู้ผู้กลุ่มเสี่ยงก็ได้รับการ ดูแลกักตัวอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมแล้วนะครับก็ให้พี่น้องอย่าไม่ต้องตกใจแต่อย่าประมาทนะครับในเรื่องของโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า
มาว่านั่นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของมาตรการที่รัฐบาลพยายามอย่างยิ่งยวดนะครับท่านที่เป็นลูกค้าของสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารเป็นไฟแนนซ์ต่างๆ
ครับ
พยายามติดต่อกลับไปนะ
ครับ
เขามีไล่มาตรการออกมาแล้วท่านอย่าเฉย
ครับ
อ่าอย่างออมสินนี่ถ้าใครเป็นหนี้ออมสินนี่อยู่เฉยๆได้
อืมผมผมเป็น
เพราะว่าเขาพักให้อัตโนมัติสามเดือน
อ๋อครับครับ
อ่าทั้งหนี้ทั้งดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายไปตัวอยู่เฉยๆนะ แต่ว่าหลังจากนี้ต้องจ่ายต่อนะ
<laughs> ครับครับ
เดี๋ยวเป็น เอ็น พี แอล เป็นหนี้เสีย อ่าบางสถาบันการเงินเขาลดชำระเหมือนบัตรเครดิตนี่ชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเขาลดให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทันเอาเป็นว่าทันมีหนี้อะไรทันมากลางบนโต๊ะ
อืม
นับนับแล้วก็ถอยกลับไปแล้วโทรกลับไปว่าเขามีมาตรการอะไรบ้างไหมนะครับนี่คือเรื่องของหนี้เรื่องของเงินกู้เอ่อเรื่องของอาชีพต่างๆเดี๋ยวรอจากรัฐบาลนะ
ครับ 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 ครับ
ผมที่ผมบอกตอนตอนว่ามันเป็นความ เป็นความงง
อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นไหมเนี่ยมันไม่เคยเกิดในโลกในโลกนี้
ครับแต่ ข้อให้ ให้อดทนใจเย็นนะครับและก็ค่อยๆทำความเข้าใจนะครับหากผิดพลาดเขาจะมีมาตรการอุทธรณ์เยียวยาได้
อ่า ครับ อืมอืมอืมใช่ครับ
นะครับถ้าผิดพลาดแล้วไม่ยังไม่ต้องตกใจอย่างเช่นว่าเงิน ห้าพัน ถ้าไม่ได้หรือว่าปันพืชก็ยังไม่ต้องตกใจ
อ่า
นะครับขึ้นทะเบียนผิดว่าเกษตรกรนะครับก็พยายามทบทวนอีกทีนึงนะครับอาจจะเป็นมันเป็นมันเป็นที่ว่าเป็นวิกฤตการณ์ครั้งแรกนะครับที่คนประมาณยี่สิบล้านคนนั่นกันทีเดียวนะครับข้อผิดพลาดต้องยอมมีบ้างแต่ว่า
อ่า ครับ อืม มัน
มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
คือ
นะครับ
ความกระทบมันกระทบแน่นอน
ครับ
ท่านบอกว่าไม่มีตังค์ใช้ผมเข้าใจ
ครับก็
ทุกคนเข้าใจหมดแต่ว่าทำเพื่อให้มีชีวิตรอดก่อนแต่ละวันนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากันไปผมเชื่อว่ารัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืมครับ ครับ
ต้องหาวิธีการมาเยียวยามาฟื้นฟูพี่น้องทางประเทศแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับคนไทย ค่อนข้างได้รับการยอมรับจากนานาประเทศว่าเราจัดการได้โดยเฉพาะพี่น้องอสมในพื้นที่
อืม ได้รับคำชื่นชมมากมายนะครับเข้มแข็งมากๆ
อืม ครับผม
<laughs> ของพี่น้องของเจ้าหน้าที่ทางในส่วนของเจ้าหน้าที่นี่เราจะเห็นตอนนี้เห็นชัดเจนว่าจะแบ่งเป็นแบ่งเป็นสองภาคเลยนะครับในภาคป้องกันและก็ภาครักษา
อ่า ครับ
ภาครักษานั้นเหนื่อยแทนสาธารณ์เหมือนกันนะครับภาครักษาก็คือแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ครับ
นะครับนี่ภาครักษาทีนี้ภาคป้องกันควบคุมเฝ้าระวังนะครับเจ้าหน้าที่ของปกครองตำรวจทหารอาสาสมัครกู้ภัยต่างๆนะครับที่รวมกันเฝ้าระวังหากว่าไม่มีหน่วยงานทางด้านป้องกันต้นน้ำนะครับแน่นอนว่าผู้ป่วยจะ ย้อนจะขึ้นมากมาย
พี่ตูพูดถึงทางแพทย์พยาบาลบอกถึงที่อบจจะจัดซื้อเครื่องเครื่องตรวจเชื้อเนี้ย
ครับ ครับ เครื่องเครื่องตรวจเชื้อของที่จะอบจ
ได้ฟังนิดครับ
กำลังจัดซื้อเครื่อง ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเรียกว่าเครื่อง
อืม
พี ซี อาร์ ประมาณ สามล้านสองแสนบาทนะครับซึ่งขณะนี้
ครับ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ เรา ได้ยืมมาจากหน่วยงานของทหารไปก่อนนะครับและหลังจากที่อบจได้ดำเนินการเสร็จสิ้นทางการพัสดุก็จะ
อืมอืม
เมื่อได้เครื่องนี้แล้วก็จะนำมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับแต่ตอนนี้ของนครศรีธรรมราชเราไม่จำเป็นต้องยืม
อืม
จังหวัดอื่นหายใจแล้วนะครับการตรวจเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับที่มหาราชนครศรีธรรมราชวันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเคส
อืมอืมฮึ
ตัวอย่าง นะครับที่โรงพยาบาลสิชลได้วันประมาณสองร้อยตัวอย่างขณะนี้
โอ้ นะครับ
นะครับและขั้นตอนของเราเรียบร้อยทุกประการแล้วนะครับ
คือเมื่อก่อนถ้าถ้าเราพบคนต้องสงสัยมันผิดตูต้องสงสัยเนี่ย
ครับ
เอาเอาเชื้อ
<laughs> ครับ
ผมทำหม้อหม้อโป้งหม้อปานปราวีคือมาคุยสัมผัสตรงนี้บอกว่าต้องเอาสั้นขัดลังในจมูกแล้วก็ในในช่องคอเนี่ย
อ่า ครับ
ส่งไปตัวติดสุราษฎร์ธานี
อืมนั่นแหละสุราษฎร์หรือว่าภูเก็ต
ถึงระว่าง ระว่างหลอดหลอดตัวเนี้ยผมต้องพาไปตัวไปไปกักไว้ก่อน
ต้องไปต้องกล่าวแก่ก่อน
ผมไม่รู้เป็นไม่เป็นแต่ทีนี้
ครับ
มันจะเกิดเนี้ยคนที่เครียดคนที่รอผลการตรวจมันอ๋อมันแออัดอยู่ถึงต่อไปว่ามีเครื่องนี้ง่ายๆนะพี่น้องครับตรวจวันนั้นรู้วันนั้นเลย
ครับ ครับครับ ดูนั่นเลยนะครับ
ถ้าท่านไม่เป็นเอิ้นกลับบ้านไปเลยทำงานทำงานไอ้กันต่อไป
ครับ ครับ
อ่ามันจะไวขึ้น
มันจะเป็นกระบวนการที่ไวขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ในช่วงท้ายนี้ก็ฝากไว้นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังตัวเองตอนนี้แม้ว่าสภาวะของ การแพร่เชื้อในนครศรีธรรมราชและก็ได้ภาพรวมของประเทศจะดูว่า
อืม
ดีขึ้นหนิ่งขึ้นคลี่คลายขึ้นแต่ให้เคร่งครัดอย่างนี้ต่อไปผมว่าต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรนะครับเคร่งครัดจนว่าเหตุการณ์จะหมดไป
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในส่วนขององค์การ บริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็จะนำชุดรณรงค์เรียกว่าหน่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ครับ
ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนจะไปทั่วทางจังหวัดตลอดตลอดไปในช่วงนี้
อืม
นะครับเดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามได้นะครับและก็จะแจ้งไปยังผู้นำชุมชนกับท่านนายอำเภอกำนัน นายกอบตในพื้นที่เพื่อจะได้เข้าไปรวมกันนะครับและอบจจะนำเยี่ยวแอลกอฮอล์เรียกว่าแอลกอฮอล์เยล
ครับ
นะครับไปประเภทแบงค์นะครับจะพาไป พื้นที่ละสี่ห้าแกลลอนนะครับแล้วก็นำไปให้กับผู้นำชุมชนเพื่อจะมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ
อืม ครับ
ในสัปดาห์หน้านี้ก็คงอาจจะไปแถวแถวไกลๆบางขั้นแล้วนะครับไปศูนย์ธรรมพนาราเดี๋ยวทันนายอำเภอเบนติดตามด้วยนะครับติดตามเรื่องรงจากบจด้วยจะเข้าในพื้นที่ทันนะครับในพื้นที่ของไกลๆบางขั้นตรงสูงแล้วก็จะไปในโซนโน้นนะครับ
อืม อืมเพิ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะเสี่ยงเราพอผู้ป่วย
ครับ
ที่จะอวดก็เริ่มก็เริ่มก็ให้กลับไปบ้านแล้วนะครับทีนี้ก็พื้นที่คนนี้โฟกัสไปที่บางขั้นแทน
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องช่วยกันไปนะครับพื้นที่อื่นก็อย่าชะล่าใจนะครับว่าบ้านเราไม่มีคนติดเชื้อกันบอกว่าเออเสรีหรือไม่ใช่มาตรการยังคงเข้มเหมือนเดิม
ไม่ชะล่าใจนะครับ ครับ
นะครับอบจ.ตอนนี้ยังคงทำงานปกตินะครับพี่ตู้ครับ
ยังทำงานปกติครับแต่ก็มีมาตรการในการเฝ้าระวังทางตัวเองก็คือในสำนักงานนะครับโดยการเลื่อนเวลาการทำงานและก็ส่วนหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งอย่างที่บอกแล้วว่ามีหน่วยประจำบ้านที่จะออก
อืม ครับ
นอกพื้นที่นะครับ
ในโครงการต่างๆเหมืองซึ่ง โครงสร้างพื้นฐานที่ชาวบ้านบอกโควิดมาเนี่ยน้นที่มันพัง
ครับ ถนนยังทำอยู่ปกตินะครับตอนนี้ตอนนี้มีถนนสายสำคัญที่กำแพงเซานะครับในเขตเมืองนครศรีธรรมราชประมาณ
ยังทำนะยังไปซ้อมยังไปทำอยู่ อ๋อ
เดือนกุมภาต่อตอนนี้ประมาณอีกสองเดือนนะครับต่อตอนนี้เมษาประมาณเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับจะเป็นรุ่นลาดยางที่บริเวณนุ่มถนนสายชลประทาน
ครับ อืม ครับ
ฝั่งซ้ายนะครับในเขตกำแพงเซานะครับเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวในรอบสัปดาห์หน้าจะนำภาพมาให้ดูนะครับในว่ากำลังทำอยู่ขณะนี้อย่างเต็มที่นะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นโควิดมา เราไม่ได้อยู่กับโรคระบาดไปตลอดไปนะครับอย่างอื่นต้องทำอะไรทำได้ต้องทำไปอย่างอย่างเรื่องของการเรียนวันก่อนสัมภาษณ์ท่านอธิการมวลัยลักษณ์ท่านดรสมบัติ
ครับ ครับ
ศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์บอกว่า
ครับ
มวลัยลักษณ์เขามีการเรียนออนไลน์ ต้องปรับตัวเรียนออนไลน์สอนออนไลน์แล้วก็ประเมินผลออนไลน์ว่ากันไปอะไรที่ทำได้ทำไปก่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
พี่น้องก็ต้องต้องคิดวางแผนเรื่องของอาชีพหลังจากนี้ไปนะครับไม่ได้อยู่โรคระบาดตลอดชีวิตแน่นอน
อืม ครับครับ ครับ
อบจ.ก็ทำหน้าที่กันไป
ครับ
ถ่ายสุดครับไปดูฝากเลยครับถึงพี่น้องมั้ง
ครับก็คง ไม่ต้องเฝ้าได้มากนะครับให้พี่น้องประชาชนก็รู้อยู่แล้วนะครับในการเฝ้าระมัดระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม
นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านมนูญศรีธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนะครับรวมด้วยสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของอบจนะครับรวม กันกับทุกหน่วยงานนะครับในการไม่ว่าจะเป็นมาตรการต่างๆในการออกไปรวมรณรงค์ในการเฝ้าระวังนะครับหรือว่าไป
ครับ
รวมกันในฐานะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้พี่น้องเคร่งครัดตามทุกมาตรการต่อไปนะครับและก็ยังไม่ประมาทต่อไป
ครับ ครับผม
นะครับ
ฝากความห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะครับทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ที่แลเราทางช่องสิบเอ็ดภาคใต้ไม่ว่าท่านจะมาจากจังหวัดไหนก็แล้วแต่ถือว่าทุกคนเป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่จะต้องดูแลกัน คนไทยทั้งประเทศต้องอดทนแล้วก็สู้กันสู้ต่อไปด้วยกันเพื่อจะให้เราสงบจากโรคระบาดแล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึงคืออย่าไปฝากความหวังไว้ที่ทางแพทย์พยาบาลที่จะลดตัวเลขลงมานะครับ ทุกคนสามารถช่วยได้ในการลดตัวเลขผู้ป่วยลงมาโดยการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยตามมาตรการต่างๆที่รัฐบาลแจ้งเอาไว้นะครับขอบคุณพี่ตู้ครับคุณจตุรงค์กุลพรหัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์ในนามโฆษกอบจนครศรีธรรมราชขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เวลาของโมข้าวเช่าเทือนช่วงระเบียงใต้หมดแล้วครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับทีมงาน NBT เซาช่องสิบเอ็ดภาคใต้วันนี้อยู่ที่นครศรีธรรมราชผมพี่ตู้และทีมงานทุกคนลาพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โมข้าวเจ้าเถือน พี่น้องพ้องเพื่อนคอยเตือนสัญญา แม่ปานาอาติดตามกันได้ กฎหมายเลขสิบเอ็ด พร้อมกันแม็กจำกันไว้ ช่อง NBT ปักใต้ ชวนยิ่งชวนชายมาเลกัน นำทุกเรื่องราวชาวใต้